มาดูเฉลยนะครับชุดที่สามนะ นี่ก็อาจารย์ เพิ่งกลับมาจากอบรมก็จะดึกหน่อยนะครับเดี๋ยวเฉลยให้นะครับ โอเคมาดูเลยข้อที่หนึ่งนะครับ เพราะเหตุใดจึงไม่พบ คลอโรพลาสต์ ในเนื้อเยื่อนะในเซลล์เยื่อหอมนะครับเยื่อหัวหอม ทั้งที่เป็นเซลล์พืชเหมือนกับ เซลล์ในใบ นะครับของสาหร่ายหางกระรอก โอเค เอ่อ เซลล์เยื่อหัวหอมอันนี้นะครับ ตรงนี้นะ มันจะเป็นส่วนที่เป็น กีบเอ่อเขาเรียกว่าอะไรกาบใบนะครับ น่าจะเป็นกาบใบกาบใบนะครับเป็นกาบใบ ซึ่งตรงนี้มันจะ ทำหน้าที่ในการสะสมครับ อาหาร เนาะ มันไม่ได้มันไม่ได้สังเคราะห์อาหาร แต่มีการสะสมดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องมี คลอโรพลาสต์ทันนะครับ โอเคทีนี้ส่วนในใบของ ใบอ่อนของสาหร่ายหางกระรอกเนี่ยใบอ่อน จะมีสีเขียวถูกไหมครับ สาหร่ายหางกระรอกจะมีสีเขียวเพราะฉะนั้นใบอ่อนของมันเนี่ย จะทำหน้าที่ในการ สังเคราะห์แสงใช่ไหม อันนี้มันจะทำมันเป็นใบทำหน้าที่สังเคราะห์แสงนะครับ สังเคราะห์ สังเคราะห์แสงเพราะฉะนั้น นะมันก็เลยสร้างอาหารได้จากกระบวนการนี้ มันเลยต้องมี คลอโรพลาสต์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นข้อที่ถูกต้องคือ นี้ ใช่ไหมแล้วก็ นี่ข้อที่สองนั่นเองนะครับ โอเค ชุดนี้ก็จะเร็วหน่อยเพราะว่า เนื้อหาเราเรียนมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ อันไหนที่เป็นการอธิบายซ้ำ อาจารย์ก็จะไม่เพิ่มให้ก็จะพาเฉลยเฉพาะจุดที่จะเป็นคำตอบเนาะ โอเคข้อที่สองครับ ข้อใดคือ Organelle ที่ทำหน้าที่ร่วมกันในการขนส่งโปรตีนออกนอกเซลล์ไอ้เรื่องนี้อาจารย์เล่าให้ฟังหลายรอบแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีอะไรบ้าง โปรตีนออกนอกเซลล์ใช่ไหมครับ มี อาร์ อี อาร์ อาร์ อี อาร์ นิวเคลียสนิวคลีโอลัสใช่ไหม นิวคลีโอลัสก็ทำหน้าที่ในการเกิดกระบวนการ transcription นะ ก็คือการ แปลการถอดรหัสจาก ดี เอ็น เอ เป็น อาร์ เอ็น เอ เนาะนิวคลีโอลัสนะครับ ส่วน อาร์ อี อาร์ ก็เล่าให้ฟังแล้วเป็นการสร้างโปรตีน ห่อใส่ในถุงเพื่อส่งออกนะครับ เอส อี อาร์ นี่สร้างสารจากพวกลิปิดนะครับเพราะฉะนั้น ทำหน้าที่ร่วมกันในการขนส่งโปรตีนออกนอกเซลล์ เอส อี อาร์ นี่ไม่ใช่ ตัดออกไปเลยนะครับ ตัดออกไปเลยตัดออกไปเลย มันก็จะเหลือ Golgi body อืม ข้อนี้ เหมือนตัวเลือกไม่ ตัวเลือกจะไม่ถูกต้องนะครับ คลอโรพลาสต์นี่ไม่เกี่ยว vacuole มันต้องเป็น vesicle ถูกไหมที่อาจารย์สอนต้องเป็น vesicle นะครับ vesicle ตัว E vesicle ถ้าจะให้เป๊ะก็จะมีอะไรบ้างนะครับ มี nucleus อาร์ อี อาร์ Golgi body ใช่ไหมมี vesicle ใช่ไหมถ้าจะให้เป๊ะก็จะมีอยู่สี่อย่างนี้นะครับ ซึ่งในตัวเลือกนี้มันไม่มีอ่ะ มันไม่มีตัวเลือกไหนถูกต้องเลยนะครับ อันข้อสองนี้คือไม่มีตัวไม่มีตัวเลือกที่ถูกต้องนะครับ โอเค ข้อที่สามครับ ข้อใดต่อไปนี้เรียงลำดับได้ถูกต้องจากโครงสร้างใหญ่ไปเล็ก โครงสร้างใหญ่ไปเล็กนะครับ ใหญ่นะ ใหญ่สุดนะครับ ซึ่งจากตัวเลือกเราจะเห็นว่ามันจะเกี่ยวข้องกับกระบวนการสังเคราะห์แสงของพืช ใช่ไหมครับ เพราะว่าสังเกตเป็น photosystem ใช่ไหมอ่า ระบบแสง มีโซฟิลคืออะไร มีโซฟิลคือเซลล์ เป็นเซลล์ที่ใบนะครับ เป็นเซลล์ที่ใบ เซลล์ที่สร้างใบนะครับ photosystem คือระบบแสง ระบบแสงนะครับ ไทลาคอยด์เล่าให้ฟังแล้วก็คือ อันที่มันเป็น เป็นเอ่อคล้ายๆจานในคลอโรพลาสต์นะจานหนึ่งใบในคลอโรพลาสต์เรียกไทลาคอยด์แล้วก็ถ้าจานหลายๆใบมาเรียงต่อมาเรียงกันนะให้ซ้อนกันให้สูงขึ้นเราจะเรียกว่ากรานุ่มใช่ไหมครับ ในชุดที่สองมั้งจำไม่ผิดที่อาจารย์เฉลยให้ฟังแบบละเอียดนะครับ ซึ่งไทลาคอยด์อยู่ในคลอโรพลาสต์นะครับ ฐานะคลอโรฟิลก็คือเม็ดสีคลอโรฟิลให้สีเขียวถูกไหมเป็นเม็ดสีสีเขียวคลอโรฟิลจะอยู่ในคลอโรพลาสต์อีกทีนะครับ โอเคนะครับคลอโรฟิลอยู่ในคลอโรพลาสต์ในส่วนไหนของคลอโรพลาสต์คลอโรฟิลจะอยู่ในไทลาคอยด์ฐานะครับคลอโรฟิลอยู่ในไทลาคอยด์ไทลาคอยด์อยู่ในคลอโรพลาสต์คลอโรพลาสต์อยู่ในมีโซฟิลเซลล์นะครับโอเคนะครับ ส่วนระบบแสงจะอยู่ในเยื่อหุ้มไทลาคอยด์โอเคเนาะอันนี้ในเยื่อหุ้มไทลาคอยด์นะครับ ไทลาคอยด์แป๊บนึงไทลาคอยด์ ระบบแสงอยู่ในเยื่อหุ้มไทลาคอยด์นะครับ โอเคเนาะทีนี้ เพิ่มอย่างนี้เนาะเดี๋ยวพวกเราอาจจะตามไม่ทันนึกภาพไม่ทันเดี๋ยวอาจารย์วาดรูปให้ดู ไอ้นี่คลอโรพลาสต์ เยื่อหุ้มสองชั้นนะครับ อันนี้ไทลาคอยด์ อ่าทั้งหมดนี้สามอันนี้เรียกว่ากรานุ่มเนาะ กรานุ่มแต่ละอันเรียกว่า ไทลาคอยด์ ไอ้เม็ดนี่คือคลอโรพลาสต์นะเม็ดก้อนใหญ่เนี่ย คลอโรพลาสต์ ครับ โอเค ทีนี้ ไทลาคอยด์อยู่ในคลอโรพลาสต์ใช่ไหม ในเยื่อหุ้มไทลาคอยด์ขยายออกมาดู ขยายเยื่อหุ้มออกมาดูครับปึ๊บ ส่วนที่เป็นเยื่อหุ้มครับมันจะมีเม็ดสีอยู่ อ่าเม็ดสีที่เยื่อหุ้มอันนี้ไทอันนี้คลอโรฟิลล์ นะครับ โอเค คลอโรฟิลล์อยู่ที่เยื่อหุ้มไทลาคอยด์ ส่วนระบบแสงจะอยู่ที่ตรงนี้ครับ เนี่ยหยุดระบบแสงอยู่ใน ระบบแสงจะเกิดขึ้นที่ ตรงนี้นะครับอันนี้คือ photosystem อาจจะมีเช่น photosystem หนึ่ง photosystem สองเงี้ยนะครับ ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงเนื้อหาม ห้า นะครับ เทอมหนึ่ง ระบบ อ่าระบบแสงจะอยู่เกิดขึ้นที่เยื่อหุ้มไทลาคอยด์โอเคนะครับ เพราะฉะนั้น คลอโรพลาสต์นี้มันจะอยู่ใน เซลล์มีโซฟิลนะทันนะ คลอโรพลาสต์นี้ อยู่ใน มี อยู่ใน มีโซฟิลเซลล์นะครับ ก็คือเซลล์ที่เกิดเป็นใบ มันถ้าใหญ่ไปเล็กมีโซฟิลเซลล์ต้องก่อนใช่ไหมครับ แล้วไปคลอโรพลาสต์ใช่ไหม แล้วก็ไปไทลาคอยด์แล้วก็ไป photosystem แล้วก็ไป คลอโรฟิลล์นั่นเองนะครับ โอเคตอบข้อสองครับ ไม่ทันลองย้อนฟังอีกรอบนะ ต่อมาข้อที่สี่ครับ ข้อใดคือสารสีที่พบในดอกอัญชัน และสารสีนี้ อยู่ในส่วนใดของเซลล์นะครับ โอเค นี่ฮะ สารสีนะครับที่ในดอกอัญชันเนาะ มันจะเป็นพวกเขาเรียกอะไรอะ พวกเขาเรียกว่าของเสียอยู่ใน แวคคิโอลชนิด sap vacuole นะครับ ทันนะครับ แป๊บนึงนะครับ โอเคนะครับ มันจะพบในส่วนของแวคิโอลในชนิด sap vacuole นะครับ เป็นชนิด sap sap นะ sap ก็คือแบบพวกสะสมของเสียนะครับ แล้วก็สารสีม่วงในดอกอัญชันนะครับ สีน้ำเงินม่วงในดอกอัญชันเป็นพวกแอนโทไซยานินนะครับ ตอบข้อสองนะ โอเคนะครับ แอนโทไซยานินนะครับ โอเค ตรงนี้ทันไหมครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปข้อที่ห้านะครับ ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับไมโตคอนเดรียไม่ถูกต้องนะ ไม่ถูกต้องนะครับ <coughs> ไมโตคอนเดรียที่เราเรียนมาคือ มันจะทำหน้าที่ในการสร้างพลังงานให้กับเซลล์ถูกไหมครับ อ่ะมาดูข้อที่หนึ่งกระบวนการหายใจดับเซลล์เกิดขึ้นที่นี่ใช่ไหมใช่ ถูกต้องนะครับ เขาถามไม่ถูกนะการหายใจระดับเซลล์คือการหายใจระดับเซลล์เกิดแล้วได้อะไรขึ้นมา หายใจเพื่อ เพื่อ เพื่อสร้าง คือเดี๋ยวเอาภาษาที่เข้าใจง่ายก่อน การหายใจระดับเซลล์คือ การเอ่อย่อยสลายอันนี้ดีกว่า ย่อยสลายสารอาหารเนาะ เอาภาษาที่เข้าใจง่าย ย่อยสลาย สารอาหารนะครับ สารอาหารนะไม่ว่าจะเป็น น้ำตาลกลูโคสก็ได้ กรดอะมิโนก็ได้กรดไขมันก็ได้กลีเซอรอลก็ได้นะครับ ก็ ขอให้เป็นพวก ที่เป็นสารชีวโมเลกุลอะ เวลามันย่อยมันจะได้พลังงานเกิดขึ้นนะครับ โดยที่การย่อยสลายสารอาหารนี้มันต้อง ใช้ก๊าซ ออกซิเจนนะครับเข้ามา ในกระบวนการด้วย เราเลยเรียกว่าการหายใจระดับเซลล์นะครับ โอเคเดี๋ยวรายละเอียดในเนื้อหาอาจารย์สอนไปแล้วไปทบทวนนะครับเรื่องนี้เดี๋ยว ส่วนที่เป็นข้อสอบเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีในเรื่องของการหายใจระดับเซลล์นะครับ อ่ะข้อหนึ่งสรุปถูกต้องนะครับข้อถามไม่ถูก ข้อสองมีของเหลวบรรจุใน เรียกว่าเมทริกซ์ใช่ไหมใช่อันนี้สอนไปแล้วนะครับ พบในเซลล์สัตว์เท่านั้นไม่ใช่ครับ พบในเซลล์ยูคาริโอตนะ ไม่ใช่เซลล์สัตว์นะต้องเป็น U นะครับ U เท่านั้น เพราะว่าโปรนี่จะไม่เจอนะครับ ข้อที่สี่ มีจำนวนชั้นของเยื่อหุ้มเท่ากับนิวเคลียสใช่ไหมใช่มีเท่ากี่ชั้น มีสองนะเท่ากันคือสองชั้นตอบข้อสามครับ โอเค ต่อมาข้อที่หกครับ ข้อใดถูกข้อใดต่อไปนี้กล่าวถูกต้องที่สุดเกี่ยวกับไมโตคอนเดรียและคลอโรพลาสต์ไมโตคอนเดรียและคลอโรพลาสต์นึกภาพไว้ นะครับ ข้อหนึ่งเซลล์สัตว์สามารถสร้างคลอโรพลาสต์ได้ไม่ใช่เซลล์สัตว์สร้างไม่ได้นะครับ ไม่ได้นะ เพราะว่ามันเป็น แบบเซลล์ที่ เป็นเป็นสิ่งมีชีวิตที่สร้างอาหารเองไม่ได้นะเพราะมันจะไม่มีคลอโรพลาสต์นะครับเป็นเฮเทอโรโทรป สัตว์เป็นเฮเทอโรโทรปนะครับข้อที่สอง สามารถพบไมโตคอนเดรียและคลอโรพลาสต์ได้ในเซลล์เดียวในเซลล์เซลล์เดียวกันจะพบได้ไหม ในเซลล์พืชมีไหมครับ อาจจะได้นะครับ บางเซลล์ก็อาจจะมี นะบางเซลล์ก็อาจจะไม่มีในเซลล์พืชนะครับ โอเค ข้อที่สามในเซลล์หนึ่งหนึ่ง หากพบไมโตคอนเดรียแล้วจะไม่พบคลอโรพลาสต์ไม่จำเป็นครับ ซึ่งมันขัดแย้งกับข้อที่สองถูกไหม ข้อที่สี่คลอโรพลาสต์สามารถเปลี่ยนกลับไปเป็นไมโตคอนเดรียเปลี่ยนไม่ได้นะครับอันนี้ไม่ไม่ไม่ใช่นะเปลี่ยนไม่ได้เนาะ เปลี่ยนกลับไปไม่ไงไปมาไม่ได้นะครับนั้นตอบข้อสองนั่นเองนะครับ โอเค ข้อที่เจ็ดครับ กระบวนการต่อไปนี้สามารถเกิดขึ้น ได้ในไมโตคอนเดรียของสัตว์โลกด้วยนมยกเว้นกระบวนการใดนะครับ ไมโตคอนเดรียทำหน้าที่ย่อยสลายสารชีวโมเลกุลเพื่อให้ได้ พลังงานถูกไหมครับ โอเคไหม จึงถามว่ากระบวนการใด ก็ยกเว้นกระบวนการใด ยกเว้นกระบวนการใดนะครับ อาจารย์เคยเล่าให้ฟังแล้วว่า ไมโตคอนเดรียเนี่ยนะครับ ไมโตคอนเดรียนะ มันจะ มีลักษณะเหมือนกับเซลล์แบบ โปรคาริโอตใช่ไหม มันเป็นโปรคาริโอต มันเป็นโปรคาริโอตมัน จะพบ Organelle ที่มีเยื่อหุ้มไหม ไม่พบถูกไหมครับ โอเคเนาะ เพราะนั้นเรามาดูครับว่ากระบวนการไหนที่เป็นข้อยกเว้นนะครับการสลายกรดไขมันมีไหมมีเกิดขึ้นได้เพราะว่า ไมโตคอนเดรีย ทำหน้าที่ย่อยสลายสารชีวโมเลกุลนะครับ ให้ได้พลังงานเพราะการสลายกรดไขมันมีนะครับ การสร้างกรดไขมัน การสร้างกรดไขมันไขมันสร้างจากไหน สร้างจาก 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 เอส อี อาร์ ถูกไหมครับ มัน เอส อี อาร์ มีเยื่อหุ้มกี่ชั้น หนึ่งชั้น ดังนั้นในเซลล์โปรจะพบ Organelle ที่มีเยื่อหุ้มไหมครับ ไม่มีถูกไหมพันข้อนี้จึงเป็นข้อยกเว้นนะครับ การสร้างโปรตีนนะครับ สร้างโดยไลโบโซมที่อยู่ในเมทริกซ์ ขนาดเท่าไหร่นะไลโบโซมในเมทริกซ์ ไลโบโซมขนาดเท่าไหร่ครับ เจ็ดสิบ เอส นะครับ ในเมทริกของไมโตคอนเดรีย การสร้าง ดี เอ็น เอ นะครับ ก็มีอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็น ดี เอ็น เอ แต่แบบชนิดไหนฮะ ชนิดวงไหม ดี เอ็น เอ มีสองแบบ แบบเส้นกับแบบวง ถ้าเป็นของไมโตคอนเดรียจะเป็นแบบ circular เป็น circular ดี เอ็น เอ นะครับ เป็น ดี เอ็น เอ แบบวง โอเคไหม อ่า ต่อมาครับ ข้อที่แปด เอาข้อที่แปดนี้เฉลยไปแล้วเนาะ รอบหนึ่งนะครับ ในชุดที่สอง ก็คือไลโซโซมมันผิดปกติ มันก็เลยไปย่อยไกลโคเจนไม่ได้นะครับ โอเค ข้อที่เก้าครับ โปรตีนที่ทำหน้าที่ในการถ่ายทอดอิเล็กตรอนในกระบวนการหายใจระดับเซลล์ ส่วนใหญ่อยู่ที่ไหนนะครับ ทบทวนย้อนไปที่เรื่องของการหายใจระดับเซลล์ครับ โปรตีนมันจะแทรกอยู่ที่เยื่อหุ้มถูกไหม อ่า โปรตีนทำหน้าที่ในการลำเลียงนี้นะครับ จะแทรกอยู่ในเยื่อหุ้มครับ โอเคนะ นี่เยื่อหุ้มของไมโตคอนเดรียมีสองชั้นถูกไหมครับ มีชั้นในกับเยื่อหุ้มชั้นนอกนะครับ ดังนั้นเนี่ย การถ่ายทอดอิเล็กตรอนเพื่อที่จะสร้างเพื่อที่จะให้เกิดการสร้างพลังงานเนาะ การถ่ายทอดอิเล็กตรอนนี้อีกรอบนึงนะครับ จะทำให้เกิดการสร้าง เอ ที พี ก็คือพลังงานนะครับ เดี๋ยวกระบวนการละเอียดอาจารย์สอนในห้องเรียนเรื่องของการหายใจระดับเซลล์ไปแล้วนะครับ เราลองมาย้อนดูอีกรอบหนึ่งในกระบวนการ Electron Transport Chain นะ อันนี้นะ อี ที ซี นะครับ แล้วก็ในข้อสอบในเรื่องนี้อาจารย์เฉลยละเอียดให้ฟังอีกรอบหนึ่งเนาะ แต่ตอนนี้เอาคร่าวๆก่อนว่าโปรตีนจะแทรกอยู่ที่เยื่อหุ้มเซลล์นะครับ หรือเยื่อหุ้ม Organelle นั่นเองนะครับ อาจารย์พูดผิดขออภัย โปรตีนจะแทรกอยู่ที่เยื่อหุ้ม Organelle อันนี้จะแทรกอยู่ในเยื่อหุ้มของไมโตคอนเดรียเช่นกัน ซึ่งจะเป็นโปรตีนที่แทรกอยู่ในเยื่อหุ้มชั้นในนะครับ จะมีการลำเลียงอิเล็กตรอนเกิดขึ้นนะครับ เยื่อหุ้มชั้นในของไมโตคอนเดรียเนาะ โอเค นะครับ ซึ่งไอเยื่อหุ้มชั้นในเนี่ยลักษณะเด่นนะครับ มันจะเป็นรอยพับไหม มันจะเป็นรอยพับเนี่ย มันจะเป็น มันจะพับไปพับมานะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้ครับ รอยพับนี้จะเรียกว่า cristae cristae มันจะช่วยเพิ่มพื้นที่ผิวในการถ่ายทอดอิเล็กตรอน ก็คือมันทำให้การสร้างพลังงานเกิดได้ได้ดีขึ้นได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคไหมครับ อ่าต่อไป ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับการไหลของไซโตพลาซึมอันนี้ ก็เล่าให้ฟังแล้วในชุดที่หนึ่ง พอสมควรนะครับ การไหลของไซโตพลาซึมหรือไซโครซิสใช่ไหมอันเดียวกันนะเนี่ย กับ cytoplasmic streaming นะครับ มันเกิดจากการทำงานของ microfilament โอเคไหมครับ โอเคนะครับ ข้อหนึ่งว่าเกิดเฉพาะในเซลล์โปไม่ U ก็เกิดเนาะ U ก็ได้นะครับ U ก็มีเนาะ U ด้วย นะครับ เกิดจาก cilia ไม่ใช่ครับ cilia flagellum มันช่วยให้ เซลล์หรือสิ่งที่มันเคลื่อนที่ได้ใช่ไหมมันจะเป็นเส้น ใหญ่ใช่ไหมถ้าเส้นเล็กจำนวนมากก็จะเป็น cilia เส้นใหญ่จำนวนน้อยก็จะเป็น flagellum นะครับ บางครั้งเราจะเรียก cilia ว่าขนเนาะ ขน เรียก flagellum ว่าหางบางครั้งเนาะเรียกชื่อเล่นมันนะครับ ข้อสามพบในไม่พบในพืชสีเขียวคือ มันจะพบนะครับพบในเซลล์นะ ที่มี cytoskeleton ชนิด microfilament อยู่นั่นเองนะครับ ก็จะมีการไหลคือถ้ามี ถ้ามีไซโตพลาซึมมันก็จะมีการไหลด้วยเพราะว่ามี microfilament อยู่ข้างในนะครับ โอเค ข้อที่สิบเอ็ดครับ โปรตีนในข้อใดที่ไม่ได้ถูกสร้างจากร่างแหเอนโดพลาสมิก เรติคูลัมชนิดกรุขะ อาร์ อี อาร์ ไม่ได้นะ อันนี้เหมือนจะเคย เฉลยไปรอบหนึ่งแล้วนะครับเผื่อเป็นการทบทวนเราด้วยนะครับก็คือใน ไมโตคอนเดรียเพราะว่าอันนี้มันจะสร้างจาก ไรโบโซมที่อยู่ในเมทริกซ์ของมันเองนะครับ โอเค เนื้อหามันจะค่อนข้างจะซ้ำก็เลยจะไปเร็วหน่อยนะครับเป็นการทบทวนอีกรอบนึงแล้วกันเนาะ ข้อสิบสองกระบวนการเมตาบอลิซึมในข้อใดที่เกิดภายในไมโตคอนเดรียอันนี้ คำถามคล้ายๆเดิมเนาะแต่ตัวเลือกอาจจะแตกต่างนะครับ อันนี้ เกิดไหมเกิด ไกลโคไลซิสเกิดไหม ไกลโคไลซิสกระบวนการ ย่อยน้ำตาลกลูโคสให้กลายเป็นไพรูเวตเนาะ ก็เปลี่ยนกลูโคส ให้กลายเป็นไพรูเวตใช่ไหม นี่คือหลักการเนาะอันนี้เกิดในไหน เกิดในไซโตพลาซึมนะครับ เรื่องของการหายใจแบบเซลล์นะครับ ในเนื้อหา ข้อนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นด้วยนะเพราะฉะนั้นก็ เดี๋ยวเอามาเล่าให้ฟังเบื้องต้นนะครับส่วนรายละเอียดของขั้นตอนนี้ จะลงจับทบทวนอีกรอบหนึ่งในเรื่องของการหายใจแบบเซลล์นะครับ การสร้างคอเลสเตอรอล การสร้างคอเลสเตอรอลอันนี้ต้องมี เอส อี อาร์ ใช่ไหม เพราะในไมโตคอนเดรียมี เอส อี อาร์ ไหม ไม่มีก็ไม่เกิดใช่ไหม การสลายไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะครับ การสลายไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นี่ก็ ต้องใช้เพอร์ล็อกซิโซมใช่ไหมครับ เพอร์ล็อกซิโซมนะ เพอร์ล็อกซิโซมซึ่ง มันมีเยื่อหุ้มหนึ่งชั้น ใช่ไหมครับ ในไมโตคอนเดรียไม่มี Organelle ที่มีเยื่อหุ้มดังนั้นจึงไม่พบเพอร์ล็อกซิโซมข้างใน เมื่อไม่พบเพอร์ล็อกซิโซมข้างในก็จะไม่มีการสลาย ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ฐานนะครับ ดังนั้นตอบข้อหนึ่งนั่นเองการสลายกรดไขมันเพื่อที่จะสร้างพลังงานนะครับ ข้อที่สิบสามครับ โครงสร้างใดในเซลล์พืชที่ทำหน้าที่ช่วยในการสร้างแรงดันเต่งอันนี้พูดไปแล้วรอบหนึ่งคล้ายๆกับโจทย์ข้อเดิมนะครับ แต่ตัวเลือกอาจจะแตกต่างแต่คำตอบเดิมนะคือ Central Vacuole นะครับ เป็น vacuole ที่สะสมอะไรเนี่ย สะสมน้ำนะครับ โอเคนะ แรงดันเต่งคือแรงดันที่เกิดจากน้ำที่มันพยายามดันเราเรียกแรงดันเต่งนะครับ อีกกี่ข้ออีกสองข้อนะครับ อันนี้ก็ข้อสอบ อันเดิมเป็นการทบทวนอีกรอบหนึ่งเพื่อให้แม่นนะครับ ข้อนี้ก็คือ Organelle ที่สร้างโปรตีนก็คือ อ่าอะไรนะเคยสอนไปแล้วรอบนึง โปรตีนใช้ภายนอกก็ต้องเป็น ขุขะขุขะใช่ไหม ไปตกแต่งที่ Golgi complex Golgi complex นะครับ แล้วก็กลายเป็นถุงเพื่อส่งออกเรียกว่า vesicle แต่ถ้าเป็นถุงเอนไซม์เรียก ไลโซโซมตอบ ข้อสองใช่ไหมครับนี่แบบอันนี้ข้อสอบเดิมเนาะ เพื่อให้เราไม่ลืมนะครับข้อสุดท้าย อันนี้ก็ข้อสอบเดิมถูกไหมครับ เฉลยละเอียดในชุดที่สองให้แล้วนะครับเป็นการทบทวนว่าเราจำได้ไหม โอเควันนี้ตอบอะไรครับ A เกิดจากอะไรนะ A เกิดจากอะไรนะ ไล โซ โซมนะครับ B เป็นอะไรเป็นองค์ประกอบหลัก เป็น ดี เอ็น เอ นะ หรือโครโมโซมประมาณนี้นะครับ เป็นสารพันธุกรรม C ล่ะ C เป็น ไมโตคอนเดรียใช่ไหมเป็นองค์ประกอบหลัก อันนี้เป็นกระบวนการ Krebs มันอยู่ใน Krebs cycle ใช่ไหม ใน Krebs cycle ที่เกิดใน ไมโตคอนเดรีย matrix นะ matrix ของ ไมโต คอนเดรียนะครับว่าไป ในข้อนี้ถูกต้องนะครับ เพราะว่าที่ C จะมีไมโตคอนเดรียเยอะใช่ไหมไอ้พวกเม็ดพวกเนี้ย นี่คือไมโตคอนเดรีย ทบทวนเนาะ ครับ D โครงสร้างหลักประกอบด้วยโพลิเมอร์ของน้ำตาลใช่ไหมไม่ใช่ ต้องเป็นของอะไร ของฟอสโฟลิปิดนะ ฟอสโฟลิปิดนะครับ D D E ภาพตัดตามขวางของจะเกิดไมโครทูบูใช่ไหมเป็นเก้าบวกเท่าไหร่เก้าบวกสองนั่นเองนะครับ ก็เหมือนกับของ ซีเลียก็เก้าบวกสอง อันอันนี้เป็นแฟกเจลัมเนาะมันเป็นหางไหมใหญ่ เนาะยาวแล้วก็มีอันน้อยเนี่ยจะเป็นแฟกเจลัมนะครับเก้าบวกสอง ก็คือมีเก้ามัดอยู่รอบๆมีตรงกลางอีกสองท่อใช่ไหม ไอ้เก้ามัดมันก็จะมัดละสองท่อ ก็จะรวมกันเป็นยี่สิบท่อนะเก้าคูณสอง สิบแปดบวกสองเป็นยี่สิบนะครับก็เป็นการทบทวนอีกรอบหนึ่ง ก็จะเร็วหน่อยชุดนี้เพราะว่าเนื้อหาเป็นการทบทวนซ้ำเรื่องเดิมนะครับ ก็อย่าลืมทบทวนนะครับ เดี๋ยวข้อสอบแล้วเราก็ค่อยทำเพิ่ม ในเรื่องต่อไปนะครับ